ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้า
ครับครับผมก็ FC เรียกร้องกันมาเยอะมากเลยครับปู่บอกว่าตามแนวทางปู่เลขล่างให้หน่อย <chuckles> ครับ ก็คือว่าส่วนใหญ่ที่FC ชอบเลขปู่มันเป็นเลขล่างอย่างเดียวแล้วก็
ใช่
แนวทางมันน้อยตัวเนาะปู่เนาะ
ใช่ของเราปล่อยไม่เยอะเราปล่อยน้อย
ครับปู่เลขมีแค่ตัวเดียวเนาะ
แต่ก็
<chuckles>
แล้วก็ให้ไปพิจารณาดูของอาจารย์อื่นมั่ง
ครับครับปู่
ค่ะ
เราก็เอามาเทียบเคียงกันแล้วก็ค่อยเล่น
ครับ ครับปู่
แต่ก็ดีอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ก็มีคนโทรเข้ามาให้กำลังใจเยอะ
โอ้ครับปู่
บอกโตสู้ๆต่อสู้ๆต่อ
อ๋อครับครับปู่
แล้วก็มีกำลังใจขึ้นหน่อย
ครับครับปู่ ก็คือ FC เขาก็เข้าใจเนาะปู่เนาะเพราะว่าแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
จริงๆมันก็เดินมาดีดีนะ พอลงไปปุ๊บหลุดปั๊บ
อืมครับมันถูกมากี่งวดก่อนที่จะมาพลาดเนี่ยครับปู่
ห้าหกงวดเต็มๆมันถูกมา
อ๋อครับ
สวยๆทั้งนั้นอ่ะ
ครับครับปู่ อืมครับแล้วส่วนใหญ่อันเลขลับที่ปู่ทำเฉพาะเลขล่างใช่ไหมครับปู่
ทำเฉพาะเลขล่างอย่างเดียว
เลขบนปู่ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
คือเลขบนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบไงเพราะว่า มันกินยากอ่ะ
อ๋อครับ
มันเป็นเลขสามหลักอ่ะมันทำยาก เลขสามหลักอ่ะใครจะทำให้มันเข้าสามตัวเนี่ยโอกาสมันแทบจะไม่มีอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับปู่ อืมปู่ก็เลยคิดว่าเลขล่างมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่าใช่ไหมครับ
เปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่าเพราะเท่าที่พ่อปู่ทำมาแล้วก็ ทำมาเล่นมาด้วยฮะ มีแต่เลขล่างที่ทำเงินให้ได้
ค่ะ
อ๋อครับ อืมครับพอดีอืม
เลขบน เลขยาก
ครับครับปู่เลขบนสองตัวก็ยากเหมือนกันใช่ไหมครับปู่
ยากเพราะบางทีมันเราจับสองตัวไปมันไปเข้าคู่โต๊ดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเยอะ
อ๋อ อ๋อครับปู่ ครับ ก็สำหรับของงวดนี้ มันเป็นเลขที่ปู่คำนวณขึ้นมาเองใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่คำนวณขึ้นมาเอง
อืมครับครับแ
วันนี้มันก็
ต่ละงวดนี่มันมีเลขประมาณกี่คู่ครับปู่
เนี่ยธรรมดามันก็มีแค่สองคู่แต่เมื่อนี้ ทำแล้วเนี่ย เลขมันออกมาเป็นสามคู่แต่มันเป็นตัวกันสองคู่หมดเนี้ย
อ๋อ อ๋อครับครับปู่
แต่ตัวเด่นจริงๆเลยก็มีแค่คู่เดียวนั่นแหละ
อ๋อครับครับปู่ อืมก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนเนาะเพราะว่าเลขมีแค่ไม่กี่ตัว
ค่ะเลขน้อยนะคะ
แต่หลักก็ เพราะว่าหลักเราก็จับ ตัวหลักเป็นหลักจับหลักหน่วยเป็นหลักอะ
อ๋อครับ
แต่เมื่อที่แล้วก็เราก็พูดกันง่ายๆก็คือหลุดตัวเนาะ
ครับครับปู่อืมก็
ถือว่าหลุด
ครับครับปู่ อืมแล้วขออนุญาตถามปู่ได้ไหมครับว่าปู่ได้มาจากไหนครับสูตรอันนี้
พอสูตรก็ได้มาจากที่เขาต้องทำกันนั่นแหละ แล้วสูตรของปู่มันก็มีเยอะอยู่ทีนี้เราก็มาดัดแปลงมาดูว่า
อ๋อ
เวลาสูตรเขาที่เขาทำมามันถูกแม่นมาแล้วมันผิดถึงเนี้ยมันผิดเพราะอะไรเราก็มาดัดแปลงกับสูตรเรา เอามาผสมผสานกันว่าถ้าเราดัดออกไปอย่างนี้แล้วอ่ะมันจะออกมาเป็นตัวไหน
ครับครับปู่
นั่นแหละ
อ๋อครับก็
มันต้องเปลี่ยนแปลงเลยในสูตรแต่มันไม่อยู่คงที่หรอก
อ๋อมันต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยแหละอย่างน้อยๆมันที่มันจะอยู่ดีๆก็ไม่เกิน6 เดือน
อ๋อครับครับ
ถ้าเราเลขไม่ได้ปากหลักอ่ะมันอยู่ได้นาน
อืมครับปู่ ครับ
เลขแบบ2ตัวมาตัวเงี้ยมันจะอยู่ได้นาน
ครับครับปู่
อย่างเช่นนะถ้าอย่างเขาปล่อยอย่างเมื่อที่แล้วนะถ้า2ตัวมาตัว2กับ2อย่างเงี้ยมันอยู่ได้นาน
ครับครับปู่ อืม
แต่ว่าเลขปากหลักอ่ะมันจะอยู่ไม่เกิน6 เดือนแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนหาสูตรเพิ่มใหม่
ครับ ครับครับปู่ งวดก่อนปู่ก็ให้ล่างอย่างเดียว20กับ 60เนาะปู่เนาะ <chuckles> 20 60ออก50
ใช่ ใช่
<chuckles>
ค่ะ
ครับอืม ก็ยังถือว่าเฉียดไปแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ใช่แต่ว่าปู่ก็ได้อยู่นะ
ครับ
ปู่ก็ยังได้อยู่เพราะว่าปู่เล่น02เนี่ย02เนี่ยเพราะว่าตัว2อ่ะตัว2มันตัวแทนของมัน5ใช่ปะล่ะ
อ๋อครับปู่ซื้อกับ
เพราะเราไปเล่นตัวแทนมันด้วย
อ๋อครับครับปู่
เราไปเล่นตัวแทนมาแต่ไม่ได้ไปเยอะ
อ๋อครับ
มันเป็นตัวแทนเฉยๆ
ครับครับปู่ อืม
ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะ
ครับครับปู่เนาะโอ๊ยปู่ก็ไปพลิกแพลงเล่นเอาใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
อืมครับ
เราก็แบบว่า2กับ5อะไรพวก6กับ9นะ7กับ 1อะไรประเภทเนี้ย
อ๋อ ครับครับปู่มันก็อันนี้เนาะเพราะว่าเลขปู่มันมีน้อยตัวเนาะ <chuckles> ครับครับปู่
ใช่
อืม
วันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยเนาะ
ครับครับปู่
ทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง
ครับ ก็
ก็ลองติดตามดูต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ ปู่ว่ามันไม่เคยหลุด ถ้าเกิดว่าปู่ว่าจะลองออกสัก3งวดอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่หรือว่ายังไง
ใช่ แล้วก็ลองดูสัก3 งวดที่ว่าหลักมันเดินดียังอยู่คือเก่าไหม
ครับครับปู่
ถ้ามันเดินไม่ดี นี่3 งวดเราก็ต้องปรับปรุงใหม่อ่ะ
ครับครับปู่ อืมครับครับสำหรับงวดนี้ปู่
ถ้าเวลาเราเล่นเอง แล้วก็ให้ตัววิ่งไปอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยหลุดนะ
อ๋อครับปู่
แต่มันก็แปลกอยู่เลยพอขึ้นช่องปุ๊บหลุดเลย
ครับ ครับ อืมครับ ของงวดนี้ปู่คำนวณได้ตัวไหนบ้างครับปู่
คำนวณหลักหน่วยนะที่ประกบกันแล้วอ่ะตอนนี้มันมีอยู่1 2 8หลักหน่วยนะ
ครับหลักหน่วยหนึ่ง
ที่เราเทียบแล้วนะ
ครับครับปู่
ไอ้1 2 8ทีนี้พอเราเทียบเสร็จแล้ว สองสูตรเทียบกันหมดแล้ว
ครับ
เด่นหนึ่งตัวเดียวหลักหน่วย
โอ้หนึ่งตัวเดียวหลักหน่วย
หนึ่งตัวเดียวหลักหน่วย งวดก่อนมันมี2 3 5เนาะ
ครับ
มันก็หลุด
อืม
<laughs> 5 มันก็เข้าไอ้หลักสิบอีก
ครับค่าห้าไปอยู่หลักสิบเนาะปู่เนาะ
<laughs> ห้ามไปอยู่หลักสิบวันนี้มันมี1 2 8ดึงหลักหน่วยตัวเดียวคือ1
ครับ ครับ
พร้อมไหมล่ะ
ครับหลักหน่วย1 2 8แล้วก็ตัวจับคู่ล่ะครับปู่
ตัว ดึงตัวเดียวหนึ่ง
อ๋อดึงตัวเดียวหนึ่งครับครับปู่ดึงตัวเดียวหนึ่ง
ดึงตัวเดียวหนึ่ง
ครับผม
หลักหน่วยนะ
ครับครับปู่
ดึงตัวเดียว
ครับแล้วหลัก
จับคู่
ครับจับคู่
ชุดเดียวเน้น41
41อืมครับปู่41อันนี้ตัวเน้นใช่ไหมครับปู่
ตัวเน้น41 ธรรมดาเราก็จะเน้นตัวเดียว
อืมครับ ครับครับปู่
แต่งวดนี้มันธรรมดาจะมีชุดกันชุดเดียวแต่งวดนี้มีชุดกันสองชุด
ครับครับปู่ชุดกัน
ชุดกันนี่ ก็ไปพิจารณาดูก็แล้วกันว่ามันผมควรจะเล่นหรือเปล่า
ครับครับปู่
ชุดกันก็คือ71กับ81
71กับ81อืมครับปู่ ก็คือเป็นล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
เป็นล่างอย่างเดียวแต่เราเน้นแค่41นะ
ครับ
ตัวนั้นเป็นตัวกัน
ครับ หลักๆที่ว่ามันถูกมาสี่ห้างวดถูกจะเป็นตัวเด่นใช่ไหมครับปู่
ก็มีถูกตัวกันอยู่เที่ยวหนึ่งงวด51
อ๋อครับ
งวด51นั่น ปู่ให้71กับ51 มันไปออกตัวกัน
ครับปู่ อ๋อครับครับปู่
มันไปออกตัวกัน
ครับครับปู่ ก็คือถ้าให้แอดมินแนะนำก็แนะนำให้กันไว้ทุกตัวเลยเพราะว่าเลขปู่มีไม่เยอะ <chuckles>
ก็มันต้องลองไปเทียบกับอาจารย์อื่นบางทีเขามันแม่นแล้วมันแม่นเหมือนกันก็แต่ละอาจารย์ก็เก่งอะเก่งกันทุกคนอะ
ครับ ครับครับปู่
ลองเทียบเคียงกันดูเลยว่าหลักที่ปักไว้เนี่ยมันน่าจะอยู่ จริงไหมหลักหน่วยเนี่ยหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าหนึ่งมันอยู่จริงมันก็ไม่น่าจะหนีไปไหนนะ
ครับครับปู่ อืมครับแล้วสูตรอันเก่าที่ปู่ทำเป็นเลขล่างเมื่อก่อนนะครับยังทำอยู่ไหมครับปู่
อันนี้โหนี่เก็บเข้าที่ไปหมด
อ๋อเก็บเข้าหีบแล้ว อืม
ไม่ถ้าพูดถึงว่าถ้าสูตรพวกเนี้ยถ้าสูตรที่เราขึ้นมาใหม่เนี่ย มันหลุดหรือมันยังไงเราก็จะต้องลงไปค้นสูตรเก่าดู
อ๋อครับ
ว่าสูตรเก่ามันจะเดินหรือเปล่าถ้าสูตรไหนมันเดินเราต้องดึงขึ้นมาไง
ครับครับปู่
สูตรมันมีเยอะ
อืมมีประมาณกี่สูตรครับ
แต่ โอ้แต่ละอาจารย์นี่ไม่ต่ำกว่า10 สูตร20 สูตรเลย
อ๋อครับ <chuckles>
แต่ว่าสูตรไหนมันจะเข้าดีนั้นเดินดีนะ
ครับครับปู่
บางสูตรมันก็เดินยาวบางสูตรมันก็เดินยาวหลายงวดบางสูตรมันก็เดินแค่6 งวด7 งวดมันแล้วแต่สูตรนะ
ครับครับปู่ อืมบางสูตรนี่เดินเป็นปีก็มีใช่ไหมครับปู่
มีสูตรเดินเป็นปีก็มี
อ๋อ
มันจะเดินยาวเป็นปีแต่มันไม่ปักหลักไง
ครับครับปู่
มันจะเป็นสูตร2 ตัวมาตัวเงี้ย
ครับครับปู่
มัน ปักหลักไม่ได้
อันนี้ของปู่เรียกว่าสูตรหลักหน่วยมหัศจรรย์ใช่ไหมครับปู่
อันนี้สูตรปักหลักเลย
อ๋อเฉพาะหน่วยอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
สูตร เฉพาะหน่วยอย่างเดียวส่วนหลักสิบเนี่ย
อืม
จริงแล้วตัวเองของผมไม่เก่งไง
ครับ
คือไม่เก่ง แต่ก็อาศัยก็ถูกมาบ่อยๆ
ครับครับปู่ ครับ
เนี่ยอย่างก็41เนี่ยงวดเนี้ย ผมก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ไม่ค่อยไปโดนของอาจารย์ไหนมากเท่าไหร่
ครับ ครับครับปู่ ครับหรือว่า
เลข
ใครมีแบบหลักสิบแม่นๆมาจับคู่กับหลักหน่วยปู่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่งวดที่แล้วถ้าใครเอาหลักหน่วยของหลวงปู่ไปจับได้ผิดหวังไม่ต้องตามกัน
<chuckles> ครับ ครับปู่ ครับ
งนเงินเลย
หลักหน่วยไปอยู่หลักสิบใช่ไหมครับปู่ <chuckles>
ใช่
ครับปู่ให้ห้าหลักหน่วยเนาะไปอยู่หลักสิบ <chuckles> ครับแต่ว่าถ้าไปกลับพลิกแพลงกลับอย่างนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ถูกอยู่เนาะปู่งวดก่อน
ใช่ใช่
ครับครับ
ใช่ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะอย่างเช่น ถ้าหลักหน่วยเนี่ยธรรมดาตัวแทนของมันนะ ตัวแทนของมันก็คือเลข7ใช่ป่ะล่ะ
ครับ
แต่เลข4เนี่ยตัวแทนของมันคืออะไรไม่รู้จัก
อ๋อครับครับ อืมครับ เนาะ
ถ้าลองดูนะ41 71 81
ค่ะ
ครับ
3 ชุด
ครับครับปู่ ก็ปู่จะมีเพิ่มอีกไหมครับโค้งสุดท้ายเหมือนรอบก่อน
ไม่ มีเพราะว่าที่ปล่อยเนี่ยที่ปล่อยแบบก่อนออก5 วันเนี่ยก็คือเราออกคลิปเดียวเลย
อ๋อครับ
คือเราออกคลิปเดียวเราไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวนั้นเพิ่มตัวนี้เพิ่มอะไรประเภทเนี้ย
ครับ
อาจจะอย่างเช่นว่าถ้าลงไปแล้วมันผิดอย่างเงี้ยอย่างของวันที่แล้ว ที่โทรกลับไปเที่ยวหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ครับครับปู่
อันเนี้ยถ้าเกิดว่านั้นถ้าดูผิดจานนี้เราดูเรียบร้อยแล้ว
ครับครับปู่
คือไม่มีการเปลี่ยน
ครับครับปู่ อืมครับแล้วปู่ปล่อยเลขฝันอย่างงี้ปู่มีไหมครับปู่เลขความฝัน
เลขฝันมันก็อย่างว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
ค่ะ
อืมครับ
ไม่ค่อยแม่นหรอกถ้าเคยฝันแบบ มันก็จะหลุดตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อครับ
มันฝันแล้วถ้าฝันแล้วมันจะฝันมาให้แบบตัวอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดไง
ครับครับปู่ อืมครับ
อย่างก็209เงี้ย มันก็หลายงวดผ่านมาเนาะ
ครับ
209เขาฝันว่าเขามาเขียนให้259ผมก็เล่น259เต็มๆมันออก209
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยมันไม่แม่นไง
ครับมัน
ไม่แม่นเอาออกไปก็จะพากันเสียเงินหรือเปล่า
ครับครับปู่มันหวิดไปนี่เนาะหวิดไปตัวหนึ่ง
ใช่มันเป็นตัวหนึ่งเงี้ย
ครับ ยังไงวันนี้ก็
อันไหนก็ลองดูเนาะ
ครับครับปู่เป็น
ไหนๆก็ จะเล่นจะอะไรก็ลองพิจารณาดู
ครับ
ก็ถ้ามันไม่พอใจหรือว่าดูแล้วมันไม่น่าจะลงทุนก็หยุดไว้ก่อนดูไว้ก่อนก็ได้
ครับครับปู่ ก็คือเป็นแนวทางก็มีเข้ามีหลุดอย่างงี้นะครับผม
ใช่ ใช่
ครับ
เพื่อมันก็เป็นแนวทางให้พิจารณาดูว่าภายในเลข3ตัวนี้มันมีอยู่เนี้ย128เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นหลักหน่วยมันจะมาแบบไหนแล้วที่ปู่ดึงมาเนี่ยเลข1เนี่ยมันพอมีเขามีเรามีแววบ้างไหม เราพิจารณาดูดีแล้วก็
อืมครับ
ค่อยเล่นค่อยลงมือ
ครับครับปู่แล้วถ้า FC ไม่ชอบ1สามารถดึง2กับ8มาได้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ถ้าไม่ชอบ1เนี่ยปู่ก็แนะนำให้เอา8
อ๋อครับ
ถ้าไม่ชอบ1ก็ให้เอา8
ครับครับปู่ อืมครับก็สมมุติว่าไม่ชอบ1ก็เอา8หรือไม่ท่านผู้ชมชอบ2ก็จับเป็น2อย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
ครับครับ
แต่ก็แล้วแต่เนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ครับครับขอบคุณปู่มากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ล่างอย่างเดียวนะคะให้แนวทางมา 417181 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ